สวัสดีค่ะ สวัสดีซีแฟนช่อง ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปรัฐบาลไทยคือเก่าท่านผู้ชม จะมาตามสูตรของเซียนบ้านดุงและกะหวยซอง50,000เนาะค่ะ เลขของเซียนบ้านดุงงวดที่ผ่านมาเพิ่นฟันให้เลขเก้าเน้นล่างมาเต็มๆเนาะค่ะท่านผู้ชม ปังอีหลีนะคะ เน้นเก้าโตเดียวเน้นๆเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งสายแลน เลขออก94โตที่เพิ่นเน้นให้9339เนาะท่านผู้ชม เป็นที่น่าเสียดายคักเฉียดฉิวแต้มเดียวนะคะ ตัวเลขจับคู่ก็ธรรมดานะคะ เขาแน่หลุดแน่ท่านผู้ชม ที่แน่ๆงวดนี้เซียนบ้านดุงบอกว่า จะปล่อยหวยซอง50,000นำนะคะ จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดซีเฟนช่อง พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะ เพื่อจะแมนเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันนะคะ สูตรเซียนบ้านดุง ก็เป็นสูตรที่เดินดีนะท่านผู้ชมเทิงเลขจับคู่แล้วก็เทิงเลข วิ่งเลขแลนนะคะ จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดให้ซีเฟนช่อง ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนบ้านดุง confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ฮัลโหลได้ยินชัดบ่ค่ะ
ยินอยู่ครับ
โอเค มื้อนี้ก็ตามแนวทางฝากแฟนช่องคือเก่าเนาะค่ะ สูตรเซียนบ้านดุงงวดที่ผ่านมาฟันเลขเก้าที่ล่างเนาะค่ะอาจารย์เนาะเสียดายคักเนาะค่ะเน้นไปที่39เลขออกกระโดดขึ้นแต้มเดียวเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
เป็นที่น่าเสียดายอีหลีเนาะค่ะเฉียดฉิวแต้มเดียวเนาะค่ะ สำหรับเลขเซียนบ้านดุงกะปังคือเก่าเนาะค่ะเป็นไดเนาะค่ะอาจารย์มานบ่ค่ะ ตัวอาจารย์ได้ซื้อขึ้นบ่
บ่ครับได้ซื้อแต่9339แล้วมัน ยนมันออก49
มั่นใจคักเนาะค่ะอาจารย์เนาะโอ้เสียดายคัก
ครับครับ
สุยหน่อยอีหลีนะคะ เป็นไดเนาะค่ะอาจารย์งวดนี้ สูตรคำนวณได้เฮ็ดสูตรเก่าเนาะค่ะอาจารย์เนาะซอง50,000มีบ่ค่ะอาจารย์งวดนี้
เก้าเหรอครับ ครับครับ
มานบ่งวดที่ผ่านมา
มีอยู่ครับวันนี้มีมาแล้ววันนี้
โอ้แสดงว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นปังแล้วเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ จะลงเทิงสูตรเซียนบ้านดุงแล้วก็เทิงหวยซอง50,000ให้แฟนช่องได้พิจารณานะคะ งวดนี้เซียนบ้านดุงว่าจะเฮ็ดสูตรเก่างวดที่ผ่านมานะคะว่างวดที่ผ่านมาปังอีหลีนะคะ
ครับ
สายวิ่งสายแล่นกับบ่ผิดหวัง งวดนี้แยกบนแยกล่างคือเก่าบ่คะอาจารย์
ครับ
โอเค ได้ตัวไหนมั้งคะ
ครับ
เน้นไปที่บนก่อนแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับครับ
โอเค บนแยกหลักสิบแม่นบ่ค่ะอาจารย์หรือบ่แยกวะนี่
แยกคือเก่าล่ะครับมันเคยได้แยก
<laughs> บนนะคะ เน้นหลักสิบมีอะไรบ้างคะหลักสิบ
9กับ0ครับ
เดี๋ยวนะ9กับ0เน้นไปที่หลักสิบนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ หลักหน่วยค่ะ
หลักหน่วย 3 5
หลักหน่วยเน้นที่3กับ5นะคะ อันนี้คือวงเล็บไปที่หลักหน่วยนะคะ
ครับครับ
เซียนบ้านดุงเพิ่นจะแยกให้เทิง2หลักเลยนะคะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาออกสลับเนาะค่ะอาจารย์เนาะเลขหลักเนาะเสียดายคักเนาะ
ครับ
ฟันเลข 5เลข 6นะคะ
ครับครับ
บัดที่นี้จับคู่เด้อค่ะอาจารย์
ครับคู่กับ993ครับ
งวดนี้จับคู่ มี93ค่ะ
95
95ค่ะอาจารย์
0 03
แล้วก็มี03ค่ะ
05
แล้วก็มี05ค่ะ จัดให้
เน้นที่ 3เรื่องวันในบนให้เลขวิ่งครับตัวเดียวครับ
อ๋อค่ะ เลขวิ่งสายวิ่งสายแลนเนาะค่ะฟันเลข3เนาะค่ะ เน้นไปที่บนค่ะ
สายบน
เน้นบนกันล่างเนาะค่ะสำหรับสูตรนี้ถูกต้องเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ตัวฟันเด้อค่ะอาจารย์เลขจับคู่เน้นตัวใดเนาะค่ะ
03ครับ
ฟันไปที่03ค่ะ ชุดเดียวบ่ค่ะอาจารย์เลขจับคู่
ครับ
ฟัน
ครับ
มั่นใจคักเนาะค่ะงวดนี้เลข3ตัวเด้อค่ะอาจารย์
ครับครับ
ได้ตัวใดคะเลข3ตัว
ตามตัวบ่ได้ครับเมื่อท่านเขาเฮ็ดบ่ถือก็เลยบ่เฮ็ดนะ <laughs> เอาเลขล่างครับงวดนี้
โอเค โอเคค่ะอาจารย์เลขล่าง
เลขล่างก็ให้ก็สิให้2คู่งวดนี้คือเก่าหั่นล่ะ
โอเคค่ะอาจารย์เดี๋ยวนะ แล้วก็ชุดล่างเนาะค่ะ
ครับ
วิ่งตัวใดเนาะค่ะอาจารย์เลขล่าง
วิ่งหนึ่งครับ
เลขล่างฟันไปที่เลข1ค่ะ ตัวเดียวอีกแล้วเนาะค่ะอาจารย์จับคู่เด้อค่ะอาจารย์
12ครับ
จับคู่คือ1 2ค่ะอาจารย์
กลับด้วยครับ
1221
ครับ
ค่ะ โอ้ชุดเดียวเท่านี้บ่ค่ะอาจารย์
ครับบัดนี้ก็ซอง50,000 บาท
โอเค ซอง50,000ได้มาหลายชุดบ่ค่ะอาจารย์จักชุด
อันสามตัวคือเก่าขนาดครับ
โอเคเดี๋ยวใส่กระดาษแผ่นเดียวกันเลยนะคะสำหรับ เลขซอง 50,000 50,000นะคะ
ครับครับ
ซอง 50,000ส่วนมากก็เดินดีเนาะค่ะอาจารย์เนาะเพิ่นจะหลุดหน่อยเนาะบ่ค่อยหลุดอีกต่างหากนะคะ
ครับ ครับ เนี่ยครับ
50,000งวดนี้ได้ตัวใดเนาะค่ะอาจารย์
249ครับ
ซอง50,000คือ249ค่ะ
ครับ
จับคู่ด้วยค่ะอาจารย์
ไอ้วินเอาเลยในสามตัวเลยแหละครับงวดนี้
โอ้ คือว่าเพิ่นให้มาชุดเดียวหางเดียว249แล้วก็ตัดเลนเอาเนาะค่ะอาจารย์เนาะ วงกลมไว้เลยนะคะตัดเล่นก็จะได้มี24
ครับครับครับ
29แล้วก็49เนาะค่ะอาจารย์
ครับครับ
ส่วนตัวของเซียนเองนะคะ มักบ่ค่ะอาจารย์ชุดนี้มักบ่
มาเอาเลขสองมันมาใส่เลขหนึ่งนะครับ
โอ้ห่วยอันนี้เพิ่นก็เกริ่นให้แล้วเนาะค่ะงวดนี้ก็
ครับ
ขอให้ได้ขอให้มาขอให้ปังเนาะค่ะขอให้เซียนได้โชคได้มันแล้วก็แฟนช่องเฮาได้โชคได้มันกับอาจารย์เด้อค่ะเด้อขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วเนาะค่ะงวดนี้เซียนบ้านดุงให้มาเทิงเลขสูตรคำนวณของ เซียนเองแล้วก็เทิงหวยซอง50,000นะคะซอง50,000เซียนบอกว่าให้ตัดออกมาโลดนะคะ ตัดเลนนะคะก็จะได้มี24 29แล้วก็49นะคะจะได้3ชุด3หางนะคะสำหรับ หวยซอง50,000เนาะคุณผู้ชม มักชอบพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อบ่ว่าจะเป็นหวย ซอง50,000หรือว่าเลขของ เซียนบ้านดุงนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะเลขเซียนบ้านดุงเพิ่นฟันเก้า ฟันที่ล่างนะคะเน้นให้39เลขขึ้นแต้มหนึ่งน้ำชม งวดนี้เซียนบ้านดุงฟันโตเดียวอีกแล้วนะคะสำหรับเลขล่างเลขวิ่งเลขแล่นฟันไปที่เลขหนึ่งเซียนมั่นใจคือ1221ฟันล่างน้องชมถ้าผู้ใดมักอย่าลืมกันบนไว้นำเด้อค่ะเด้อ สำหรับสูตรเซียนบ้านดุงนะคะ เลขบนนะคะเซียน ฟันให้ แยกหลักสิบหลักหน่วยคือหลักสิบได้9กับ0หลักหน่วยได้3กับ5ฟันไปที่3เน้นบนเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งสายแลนน้องชมเลขจับคู่จัดให้4ชุด4หางมี93 95 03แล้วก็05เน้นหนักให้ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆคือ03นะคะนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลสูตรคำนวณของเซียนบ้านดุงแล้วก็หวยซอง50,000น้องชมมักชอบพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะเพื่อจะแม่นเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กัน กับเซียนน้องชม งวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคน จงมีโชคมีชัยโชคโชคมั่นมั่นปังๆกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ